Lore Calamitas Clone ใน Terraria หลังจากที่ Supreme Witch Calamitas แม่มดผู้ทรงพลังระดับพระเจ้าต้องการทดสอบพลังของผู้เล่นอีกแล้วเหรอวะเธอจึงสร้างร่างโคลนของตัวเองขึ้นมาจากดวงวิญญาณและพลังเวทที่บิดเบี้ยวของเธอเอง ร่างโคลนนั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนต้นฉบับ แต่ก็ยังคงโหดร้าย ทรงพลัง และเกลียดชังทุกสิ่งมีชีวิต เช่นเดียวกับผู้สร้าง โดยมันถูกส่งไปสิงอยู่ใน Underworld เพื่อคอยทดสอบผู้กล้าที่เดินทางลงไปถึงนรก Calamitas Clone สามารถใช้หรือควบคุมลูกไฟแห่งความตายได้ รวมถึงการเรียกลูกน้องอย่าง Cataclysm และ Catastrophe มาช่วยในการต่อสู้ เป็นเวอร์ชั่นทดลองของ Calamitas ตัวจริง ที่ผู้เล่นจะได้เจอในช่วง End Game Calamitas Clone เป็นเหมือนเงาแห่งอดีตของ Calamitas เป็นตัวแทนของความผิดพลาด ความแค้น และการทดลองเวทมนต์ที่เกินมนุษย์ของเธอเอง การเอาชนะมันจึงไม่ใช่แค่พิสูจน์ความแข็งแกร่งของผู้เล่น แต่ยังเป็นการชำระล้างบาปของ Calamitas ตัวจริง ที่เคยสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาด้วย และนี่ก็คือ